สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดัง มาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว พบตุ๊กแกสองหางลำตัวยาวฟุตครึ่งเชื่องมาก เจ้าของบ้านบอกอยู่ด้วยกันมา3 ปีคุ้นเคยกันดีเชื่อมาช่วยค้ำคูณงวดที่แล้วก็ให้โชคเพื่อนบ้านถูก72กันไปหลายคน หลังมีชาวบ้าน ขานว่ามีตุ๊กแกสองหางอยู่บ้านเลขที่ 135/1 หมู่ 7 บ้านมะกอกแก้วตำบลคำตะโนด อำเภอปะจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งเป็นบ้านของนางสาว เป็นบ้านของนางนพวรรณสืบราชผู้สื่อข่าวจึงไปดูว่าจริงหรือไม่ ปรากฏว่าช่วงกลางวันยังไม่พบตุ๊กแกสองหางซึ่งนางนพวรรณบอกว่าต้องรอค่ำๆ ประมาณทุ่มกว่าๆจะเป็นเวลาที่ตุ๊กแกออกหากินรอจนพักใหญ่ได้เวลาตุ๊กแกสองหางลำตัวเคือง ลำตัวยาวครึ่งฟุตฟุตครึ่งหรือ18นิ้วก็คลานออกมาจากตู้เย็นอวดหางสองแฉกตามคำล่ำลือ ที่น่าแปลกคือตุ๊กแกตัวนี้ไม่มีความรู้สึกตื่นกลัวแม้จะมีหลายคนจ้องมองและเขี่ยให้ขยับตัวก็ไม่ค่อยจะขยับยังเกาะนิ่งอยู่บนหัวเสา นางนพวรรณบอกว่าเขาเชื่องมากอยู่ด้วยกัน3 ปีไม่ยอมไปไหนไม่เคยขู่หรือทำให้ตกใจ ในส่วนของหางที่เห็นแยกเป็นสองแฉกหรือสองหางนั้นเป็นมาตั้งแต่เด็กๆและโตตามตัวอยู่กันมาถึงเวลาก็ออกมาหากินแมลงอิ่มก็ไปซุกนอนหลังตู้เย็น ไม่เคยออกนอกบ้านนอกจากจะไปอุจจาระ ส่วนเรื่องโชคลาภนางนพวรรณบอกว่า สังเกตดูตั้งแต่ตุ๊กแกตัวนี้มาอยู่การงานก็ดีขึ้นเงินทองไม่ขัดสนชาวบ้านที่รู้ข่าวมาดูแล้วก็เอาไปตีเป็นเลขซื้อลอตเตอรี่งวดที่แล้วถูก72กันไปหลายรายตามที่ตีจิ้งจกหรือตุ๊กแกคือเลข7ส่วน2คือเลขหาง2หางแต่ ก็แล้วแต่ว่าโชคของใครวันนี้ก็มีคนบอกว่าจะเอาบ้านเลขที่ไปซื้อลองดูซึ่งบ้านเลขที่หลังนี้ ก็คือบ้านเลขที่135ก็เอาไว้เป็นแนวทาง หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ